สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter World ภาค World นะครับ แล้วก็บวก ดี แอล ซี Iceborne วันนี้มีโปรเจกต์นี้จะมีฟิลกับพี่กายเข้ามาร่วมนะ แม่ฟิลวันนี้เราจะมาทำอะไรนะ ซีรีส์นี้
อืม
แล้วมอนแบบในในเนื้อหาคลิปนี้จะไม่มีทิปอะไรทั้งนั้น เพราะผมว่าซื้อเกมมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นเออครับสำหรับใครที่มีทิปอะไรมาบอกผมเนี่ยเม้นได้เลยนะ เจอกันครับในคลิป สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่แมวครับ แมวครับเราอยู่กันในเกม
อืม
Monster Hunter World ใช่ไหมฟิล
ใช่ตอนนี้เป็น Monster Hunter World
challenge ของเรา วันนี้ครับเราจะล่าบอสให้ครบทุกตัว มากับฟิลเหมือนเดิม นักล่ามือฉมัง monster rank เอ๊ะ monster อะไรวะเขาเรียกแล้วอะไรนะ อะไรนะ hunter ปะ
Hunter Hunter
นี่ rank S ของเราประจำหมู่บ้านโคโนฮะ บอสตัวแรกของเราชื่อพี่กายใจแอน
อันนี้ตี อันนี้อะ เก็บดาว
ใช่
<laughs> คือเกมนี้มานานแล้วนะ
อันนี้ทำอะไร
เดี๋ยวให้พี่กายเขาเรียนรู้ก่อน
<laughs>
พี่เราต้องตีอีกหกสิบตัวนะพี่มีเวลาเรียนรู้เยอะ นี่ไง
เหมือนเราต้องตามรอยปะ
นี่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 ผมไม่เกลียดเลย
ชิบหายแล้วมึงเบรกเลยมึงเบรกเลยหยุดปล่อยกูลงไอ้
ไอ้เกลียด
<laughs> ไปบัฟให้บัฟให้
ลงไงวะ ลงลงไอ้หนุ่มลง
บัฟให้
แล้วไม่ กายทำอะไรวะน่ะ
ลงมันไม่ปล่อยพี่ลงไป ลงไงวะ มาเนี่ยมากระโดดโอเค
จุดอ่อนมันอยู่ไหนอะไอ้ไอ้หมอนี่มันหนี
มันเพิ่งมามันหนีแล้วเหรอใครเห็นก็ต้องกลัว
มันกลัวผม
แต่งตัวสุดโหดบันนี้
กลัว จริงไอ้ฟิลมึงแบกอะไรมาเนี่ย
พิน
พิน ไม่เก่งแต่เกิดเปิดตัวเล็ก จุดอ่อนมันอยู่ไหนวะไอ้ตัวบ้านนี่
บัฟให้บัฟให้
ใครก็ได้ทำให้มันล้มที่
เออเรียบร้อยล้มละพี่อะล้มละจะลุกยังไงเนี่ย
ใช้พี่กายเป็นตัวล่อละฟิลจังหวะเนี้ย เออกูโดนอะไรอะ อ้าวล้มหมดเลยทีนี้
<laughs>
ช่วยด้วย
เฮ้ยมันมันมีล็อกเป้าปะมีดิใช่ปะ
ตัวคิวไงพี่ เอ๊ะมันทำอะไรอะมันทำอะไรอะมันทำอะไรอะ
เอาแล้วทำไมล็อกแล้วเพื่อนล็อก
โอ้ยจังหวะนี้แหละ ลุมถึงลุมถึง ลุมถึง ลุมถึงลุมถึง ตัวเล็กอย่าเพิ่งยุ่ง แล้วทำไมมันเลงกูอ๋อกูเป็นคนคนเริ่มเนาะ เรียบร้อย
<laughs>
จบแล้ว
หน้าที่บัฟให้
เฮ้ยผมมีผมมี challenge ให้ฟิลกับพี่กายวะ
หืม
ไหนๆที่เคยเล่นใช่ปะคือเลือกอาวุธใดอาวุธเดียวเล่นไหมจนจบเลย
อะไร
อาวุธเดียวเล่นจนจบหมายถึงยังไงแบบประเภทหรือว่าอาวุธ
อาวุธ
ใช่ใช่ใช่
นั้นเลย
ประเภทนั้นเลย
ประเภทเหรอ
ใช่เป็นประเภทนั้นประเภทเดียวเลยฟิล
โอ้ยได้หมดอ่ะเออจะเอาเอาเอาอาวุธอะไรสุ่มมาล่ะ
เอ้ยสุ่มเลยเหรอ
เออเออทำตารางสุ่มเลยวะล่ะ
กูไปนั่งทำในเว็บอีกเครียดลำบากกู
เออ เรามีมันมีมันมีเป็นสิบอาวุธเลยนะ
<laughs>
เอาว่ะบอสตัวที่สามเราชื่อปุกกี้ปุกกี้ฮันว่ะฟิล player แล้วผมต้องไปแคมป์ไหนวะล่ะ
แชมป์มันมีมันมีมันมีมีแชมป์อ่ะ
หนึ่งกับสิบเอ็ดเนี่ยเรามากับ เฮ้ยนู่นเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้วิ่งผ่านไปเลย
มันจะไม่แดกเราใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงมันแดกแน่นอน แต่
โอเค
ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้เท่าไหร่เสร็จแล้วนั่นไง
แล้วไง ปุกกี้ปุกกี้ สวบ สวบ อะไรอ่ะ ทำไมไม่ใช้ดาบอ่ะ เดี๋ยวมันล็อกอะไรอ่ะ อืม
<laughs>
อืม ซอยจุ ซอยจุ เฮ้ย จังหวะ หมับเขาให้ หมับเขาให้
ของมันนี้มันนี้
มาแล้ว เดี๋ยวกูฟันอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้มันจะตายแล้วอ่ะ
อืมอืม เกมนี้ไม่มีทริคอะไรทั้งนั้นมันจะล่วงแล้วฟิว
ปล่อยเอเอเอปล่อยมันกลับรังไป
ปล่อยมันกลับรังเหรอ
อ่า เอ ไม่ไม่ไม่ต้องนานจับไปเลยแล้วกัน
มาแล้ว Yes อะ
อันนี้อันนี้เป็นทริคอันนี้เป็นทริคคือเวเวลาเราจะฆ่ามันใช่ไหมเราจับมันเราเราจะได้ของเยอะกว่า
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมตัวกูกระเด็นมาถึงเนี่ย
โดนอาจารย์นัดดัน ต้องต้องต้องกระเทาะเกาะมันออกก่อน เฮ้ย เชี่ย เลือดหาย
มันขึ้นไปหินมันขึ้นได้ด้วย มันก็ โอ้โหเจ็ด ไม่เข้า อือหือ อือหือกระท้อหน่อย เข้าแล้วเข้าแล้ว กูก็โดน มามา มาน้องมา มันใส่หัวแล้ว เฮ้ยมันทำอะไรอะ เออ มันทิ้งปุ๋ย
<laughs> อย่าไปเดินอย่าไปเหยียบมันก็พอ
มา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  อืม มา อุ้ยควิด เฮ้ยโคนอีกแล้ว ฟิวอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไป วิ่งอยู่
เฮ้ยมันสะบัด
แล้ว
มามามาน้องมาสองหนึ่งไม่ถือว่าลุม ฮึบ ไม่โดน อืม โอ้ยกระเด็น มาดิน้องมาดิ อ๋อไม่มา ไม่มาพี่เสิร์ฟเลย อืมแทง เอ้ย ไม่เก่งแต่เกิด โอ้ยเปิดหัวเขาด้วย ขอแบบ เน้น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  อืมเน้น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  เน้นเน้น จ้วง เรียบร้อย ยกเครดิตให้ฟิลมาช่วยทีหลัง
ไม่ทันได้จับเลย ไม่รู้มันจะตายไวขนาดนี้
อ่ เก่งขนาดนี้ไม่น่าเรียกกูว่า Newbie Hunter อะ
<chuckles>
จริงๆนะ ชื่อของมันก็คือ ไม่มีชื่อ ขึ้นไหมฟิล
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วกำลังเข้าไป
อุ้ย จังหวะนี้แหละ อืม อืม แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันมาทางไหน นี่ไง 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 ใช่แน่ เออ ไปแล้ว มันสวบแมวผมอยู่
<chuckles> กำลังไปกำลังไป
ขยับสิเพื่อน ไม่นะ ฮึด ก็ว่าตีแรงจังตีลูกมัน มา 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 รอจังหวะพ่น สับ จ้วง ลองซอสมาแล้ว เฮ้ย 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 เดี๋ยว ตีตรงตีนมันไม่เข้า
มันตัวมันชุบโคลนอยู่
มันเป็นร่าง มันแข็งแกร่งแล้วตอนนี้
ก็มันแค่ถึกขึ้นมานิดนึง
เฮ้ย มันคือท่าอะไรอะ
เนี่ยนะมันชุบโคลนอยู่มันชุบโคลนอยู่
แล้วเราทำอะไรมันได้มั่งอะ
ก็เอ่อตีได้ <chuckles>
ไป จังหวะนี้แหละ เอาหาย โอ้โห ตีไม่เข้า กูตีคีบมัน เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรมาแดกกูเนี่ย เดี๋ยว ทำไมมันตีไม่เข้า ทำยังไงดีฟิว
กระเทาะไปเรื่อยๆ
กระเทาะ
นั่นแหละกระเทาะกระเทาะเปลือกมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวโคลนมันก็หลุดไปเอง
อืม หัวได้อยู่ หัวได้อยู่ หัวนิ่ม หัวนิ่มมากฟิว กระโดดไปไหนนักว่าไอ้หมอนี่เนี่ย
วันนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เข้า อืม ไม่เข้าอ้าว
อุ้ย
อย่าหนีนะ มันเหนื่อย มันเหนื่อย ทับหัวฟิว หัวเข้า อ้าว ล้มอย่างนี้ ล้มอย่างนี้กูทุบหัวแบะ ทุบหัวปลา โอ้โอ้ไม่เข้า อืม พ่นหนอ เรียบร้อย ถึงว่าทำไมปลาดุกเขาต้องทุบหัว
<laughs>
<laughs> น่าจะหลักการเดียวกัน นี่หลังจากบอสตัวแรก
ทุกอย่าง ทุกอย่างชอบ
จะเห็นจะเห็นว่าบอสตัวที่สามกับตัวที่สี่เนี่ย จะมีผมกับฟิวใช่ไหมพี่กายแม่งบิดพวกผมมาจริงๆไอ้ฟิวก็บิดบิดตอนเช้าแต่ว่าตื่นมาทัน
ต้องระวังระวังหน่อยละ
ทำไม
ตายง่ายมันตายง่ายกว่าที่คิดจับไม่ได้สักตัวเลย
อ๋อฟิวจะจับเหรอ คือจับจับมันมันจะจับยังไงอ่ะ
ก็มันต้องมีแท็บก่อนใช่ซึ่งต่วยต่วยยังยังไม่ถึง quest ที่เอที่มันให้จับหรอกอ่า
อืมถ้าจับมันจะได้อะไรอ่ะ
อ่า มันจะได้ของเยอะกว่าแล้ว
อันนี้ถือเป็นทริคนะครับคอนโด
อ่ามันจะได้ของเยอะกว่าแล้วก็บางเอถ้าจับบางไอบางตัวมันจะเป็น special arena เราจะไม่ได้เราเราจะไปตีตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปวิ่งหาเราก็เข้าไปตีมันใน arena แทน
เฮ้ฟาร์มซอมบี้ใน Minecraft เนี่ยเหรอ
มั้ง
<laughs>
โอเค
cutscene แป๊บ โทบิคาตาชิ How to เอส โอ เอส อืมหมอนี่ โอ้ เดี๋ยวอีฟก่อนจะบอกนะฟิลต้องวิ่ง
กำลังตาม
อ้า
ไม่ ไม่รู้ว่าต้องวิ่งต่อหรือเปล่า
ว่องไวมาก สายฟ้า สายฟ้าแน่ ฮะฮะ
โอ้โห กูรอวิ่งแป๊บนึง
อืม ไม่เป็นไรฟิลยื้ออยู่ เออโดนเฉยเดดไปโดน อ๋อ จับจังหวะครับ จังหวะนี้ อ๋อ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 หางสายฟ้า <laughs> ฮือ ไปท้าฟิลไอคันมูฟ
อ่ะโดนพาราโดนพาราสิตเหรอหรือ
อ่ะ
หรือว่าสตันเฉย
สตัน
กำลังไป
มาสิมาสิ ขนพอง ขนพอง ขอสักที ขอแถม ได้หรือไม่ไม่ได้ มาแล้ว อืม เออ ยังไงยังไง เออไม่โดนว้าว ข้างหน้ามันเหนียวมากฟิล <laughs> กระโดดเกาะ
อ่ะตก
เอ้ย เอาดิ
อ้าว
เอามันตามไปหาฟิล
ตามมาเฉย
ไอหมอนี่มันแค้น
ตามมา ตามมาตามมาก็หน้าหมูกำแพงไป
มันมันเปลี่ยนโหมดเหรอ หนีเหรอ สวัสดีเดี๋ยวนี้นะไอแมวเป้าเอ้ยทำไมผมขึ้นทีละสิบ damage สิบ damage ตลอดวะ
อ๋อมันมันมันติดพิษอยู่พี่พี่ไปปามีดพิษใส่มัน
ใช่เหรอ
อ่า
มีระเบิดแฟลช
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
โอ้ย
อ้าวทำไมมันไม่ติดอ่ะ สลิงกูอยู่ไหนสลิงกูอยู่ไหนโอเค สับหาง พี่จะจับโทบี้ไหม
ก็ถ้าจับได้ก็จับ
มันจะมี item ที่ ออกมาเล็งกูละ ผู้ไม่โดนน้อง มาแล้ว จังหวะนี้ อุ้ยฟิวตีมันน้ำลายกระเด็นเลยอะ
เอาตีมันด้วยเครื่องเครื่องดนตรี
อืมกูสับแต่หางอะช็อตเนี้ย โอ๊ย
มวยต้องกลัวอยู่กับพี่ไม่ตาย
มาดิมาดิน้องเล็งมาดิอ้าวซอยจุแมวเลยป่ะ แล้วมันจะตายมันดูยังไงอะ
เออมันกำลังจะตายแล้ว
งั้นผมหลบให้ฟิวจับไหม
อืม
อันนี้คือฟิวเอ้า
ตายแล้วจับแล้ว
ใช่เหรอ
อ่า
เอ๊ะ
เวลามันจะตายเวลาเวลามันจะตายมันจะขึ้นหัวแบบหัวกะโหลกอะแบบขึ้นหัวหัวกะโหลกในแบบว่า มันกำลังจะตาย
ใช่เหรอ
ใช่
เพราะว่าเหมือนผมเหมือนผมอ่านเจอว่าของของโทบิมันสามารถเอาไปทำเป็น อาวุธได้ใช่ไหม มันมีท่าสตันใช่ปะ
ใช่ใช่เอา เอาไปทำได้น่าจะเป็นไฟฟ้านั่นแหละทันเดอร์อะเห็นไหมได้ของเยอะกว่าเยอะเลย จับดี
ใช่อะหรือกูมาฟาร์มโทบิเอาของก่อนเจอกัน
ได้นะเออฟาร์มเอาฟาร์มเอาเอาของสักเซตหนึ่งก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน นี่แหละ part นี้เราปิดปิดด้วยโทบิแล้วเดี๋ยวเจอกัน part หน้าไม่รู้พี่กายแม่งจะบิดหรือเปล่ารอบนี้ กี่เปอร์เซ็นต์บิด ฮะฟิล กี่เปอร์เซ็นต์บิด
เออ เอาเป็นว่าหกสิบ up
หกสิบหกสิบ up เลยอะ เออพี่กายได้ยินว่าร้องไห้ละ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดีสวัสดีฟิลสวัสดีคนดูเลย
เออเอาสวัสดีสวัสดี
เออสวัสดีสวัสดีอ่า
สวัสดีครับ